สวัสดีครับนะวันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ รถแห่ไฟ DC นะครับก็ นี่จะเป็น DC ทั้งคันเลยนะครับ ก็รถก็จะเป็นรถไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ชุดขยายตัวนี้ก็จะเป็นใช้ไฟฟ้ากับแบต สิบสอง โวลต์นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำไมใช้แบต สิบสอง โวลต์นะครับผม นี่นะครับข้างหลังก็จะเป็นชุดเก็บไฟแล้วก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับขนาด สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์นะครับสี่ลูกนะครับอนุกรมให้ขนานกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ชาร์จแบตอยู่นะครับ ชาร์จอยู่ นี่นะครับ แล้วก็แอมป์ที่ใช้นะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นเอ่อ ซี เอ็น ซี เอ็กซ์ สิบห้า นะครับ แล้วก็จะมีอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วี เอ นะครับ ประมาณ หกร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะใช้ด้วยกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ชุดเสียงกลางนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้เอามาลองให้ฟังกันก่อนครับ ก็จะเป็น เอ่อแปดนิ้วหนึ่งดอกแรมหนึ่งดอกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น เอส แปด นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตู้กำแพงของเรานะครับ รุ่น แอล สี่สิบแปด สิบแปด นิ้ว สี่ ดอกนะครับผมเดี๋ยว จะมาลองฟังเสียงกันดูนะครับว่าเนื้อเสียงจะเป็นไงนะครับ กับระบบ DC ทั้งคันเลยนะครับชุดนี้นะครับผม โอเคครับผมติดตามกันตอนต่อไปครับผม โอเคครับ